ทำไมคนอินเดียมีจุดกลางหน้าผาก เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนอินเดียถึงมีจุดสีแดงอยู่ตรงกลางหน้าผาก จุดสีแดงนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าบินดิ ติกะ พอตตู และติกาลัม เป็นส่วนหนึ่งของการแต่งกายของฮินดู ซึ่งมีความหมายระหว่างชายหญิงไม่เหมือนกัน สำหรับผู้หญิง การเจิมจุดสีแดงหรือบินดิ คือเพื่อความสวยงาม และยังเป็นการถือเคล็ดสิริมงคลอีกด้วย ตามธรรมเนียมฮินดูแล้ว หากผู้หญิงแต้มจากโคนผมกลางหน้าผาก ลากยาวไปถึงที่ผม แบบนั้นจะหมายถึงพันธะการแต่งงาน เรียกว่าซินดู โดยเจ้าบ่าวจะเป็นคนเจิมให้ในวันวิวาห์ สำหรับผู้ชายนั้น จะเจิมบริเวณกลางหน้าผากที่เป็นศูนย์กลางสมอง เปรียบเหมือนสัญลักษณ์เตือนใจให้เรา มีสมาธิ มีปัญญา เหมือนดวงตาที่สาม ให้เรามีสติปัญญาอยู่ตลอดเวลานั่นเอง